คำพูดของอันเฉิงซีทำให้พี่สาวซุนสะดุ้งสุดตัว หากทุกสิ่งถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว ก็ต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้หลินวันเอ๋อหยุดนิ่งอยู่นานถึงเพียงนี้ในวัย สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ปี ราวกับรอคอยคนที่ใช่ปรากฏตัวความจริง ที่ว่าหลินวันเอ๋อไม่ได้ก้าวต่อไปในชีวิต แม้อายุจะมากขึ้นกว่าร้อยปีบ่งบอกว่าตัวเธอเองก็กำลังรอคอยคนคนนั้นปรากฏตัวโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นเธอจึงกล่าวอย่างตื่นเต้นว่า ท่านหญิงพอได้ยินท่านพูดเช่นนี้ฉันก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างเหลือเชื่อ ผู้อาวุโสหลินเป็นผู้หญิงที่พิเศษและพิเศษอย่างแท้จริงในโลกนี้ หากคุณชายน้อยได้อยู่กับเธอในอนาคต มันคงเป็นเหมือนคู่รักศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกบรรยายไว้ในนิยายศิลปะการต่อสู้ โอ้ไม่นะแม้แต่ในนิยายศิลปะการต่อสู้ก็ไม่เคยมีคู่รักที่วิเศษเท่าพวกเขามาก่อน พวกเขาคือคู่แท้ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากสวรรค์ อันเฉิงซีเงยหน้ามองพระอาทิตย์ขึ้นที่ส่องประกายระยิบระยับทางทิศตะวันออกพลางกล่าวอย่างเศร้าสร้อยว่า สิ่งที่นางรอคอยคือคู่ครองที่จะแก่เฒ่าลงอย่างช้าๆ หรือบางทีอาจเป็นคู่ชีวิตที่จะอยู่ร่วมกันชั่วนิรันดร์ หากการฝึกฝนของเฉินเอ๋อไม่สามารถบรรลุถึงความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้ เขาก็จะเป็นคนที่แก่เฒ่าไปพร้อมกับหลินว่านเอ๋อ หากการฝึกฝนของเฉินเอ๋อบรรลุถึงความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่ และเขายังค้นพบวิธีการกลั่นโอสถเขียวนิรันดร์และโอสถร้อยรอบพันคืน หลินว่านเอ๋อก็จะสามารถอยู่กับเฉินเอ๋อต่อไปได้อีกหกร้อยปี ไม่ว่าจะมองอย่างไรเขากับหลินว่านเอ๋อก็เหมือนคู่แท้ที่สวงสวรรค์สร้างมา พี่สาวซุนถามอย่างระมัดระวัง ท่านหญิงไม่ชอบคุณอิโตะมากนัก แต่บัดนี้นางบรรลุธรรมแล้วบางทีนางอาจจะมีโอกาสบรรลุความเป็นอมตะกับคุณชายน้อยก็ได้ อันเฉิงซียิ้มและกล่าวว่า พูดตามตรงข้าก็ชอบนานาโกะมากเช่นกัน และนานาโกะก็เป็นหนึ่งในคู่โปรดของข้าเช่นกัน พี่สาวซุนอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มพลางกล่าวว่า ผู้หญิงพวกนี้นี่สุดยอดจริงๆเลยนะในความคิดของฉันพวกเธอทุกคนโดดเด่นมากเลือกยากจริงๆ อันเฉิงซียิ้มเยาะเย้ยตนเองพลางกล่าวว่า ถ้าฉันยังพูดต่อไปฉันคงกลายเป็นแม่ยายใจร้ายในยุคศักดินา ลืมไปเถอะปล่อยให้ฉันเอ๋อเป็นคนกำหนดชีวิตตัวเองเถอะ ขณะที่เธอพูดเทออดถอนหายใจเบาๆแล้วพูดเบาๆว่า ก็แค่หลินว่านเอ๋อคงมีชีวิตที่ยากลำบากมาตลอดหลายปี ต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆที่ส่วนใหญ่เติบโตมาอย่างหรูหรา ฉันเลยเอนเอียงไปทางเธอมากกว่า พี่สาวซุนอด ไม่ได้ที่จะพยักหน้าซ้ำๆเธอเข้าใจความรู้สึกของอันเฉิงซีเป็นอย่างดี และรู้สึกเห็นใจพวกเขาด้วย ชีวิตของหลินว่านเอ๋อนั้นงดงามและยากลำบาก ชวนให้ทั้งชื่นชมและสงสาร ในขณะนั้นเย่เฉินบนเครื่องบินไม่รู้ตัวเลยว่าแม่ของเขากำลังเล่นงานแม่สื่อให้เขา ภายในห้องโดยสารหลังจากที่เสนาบดีเสิร์ฟอาหารให้ผู้โดยสารแล้ว ทุกคนก็แยกย้ายกันไปยังห้องพักลูกเรือเพื่อรอรับคำสั่งต่อไป เขามองดูพระอาทิตย์ขึ้นนอกหน้าต่างพลางกล่าวคำปฏิญาณอย่างเงียบๆว่า ชูหอรานไม่ว่าตอนนี้เจ้าจะอยู่ที่ไหนโปรดรอข้าที่นั่นหลังจากที่ข้ากำจัดอันตรายทั้งหมดแล้วข้าจะพาเจ้ากลับมาและบอกทุกอย่างให้เจ้าฟังเอง ข้างๆเขาหลินวันเอ๋อกำลังอ่านหนังสือโบราณเล่มหนึ่งอย่างเงียบๆอีกฝั่งหนึ่งหยุนหรูโกและซ่งหรูอวีก็มองออกไปนอกหน้าต่างอย่างเงียบๆเช่นเดียวกับเย่เฉิน หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน การออกจากจินหลิงออกจากจีนรู้สึกเหมือนกำลังเข้าไปในหลุมดำที่ไม่มีใครรู้จัก พวกเขาไม่รู้เลยว่าชะตากรรมจะนำพาไปที่ไหน อย่างไรก็ตามทั้งคู่รู้ดีว่าหากเกิดเหตุการณ์เลวร้ายที่สุด พวกเขาอาจไม่มีโอกาสได้กลับไปจินหลิงอีกเลย วันนี้อาจเป็นการอำลาจินหลิงครั้งสุดท้าย หลังจากบินมาสิบชั่วโมงเครื่องบินก็มาถึงโอซูเมืองหลวงของยุโรปเหนือเวลา สิบนาฬิกา เฮเลนาเดินทางมาถึงบ้านพักตากอากาศในอาร์กติกของราชวงศ์เรียบร้อยแล้ว นางออกเดินทางแต่เช้าตรู่ไม่เพียงแต่นำสิ่งของจำเป็นประจำวันจำนวนมากมาด้วย แต่ยังนำทีมทำความสะอาดและซ่อมแซมของราชวงศ์มาด้วย โดยตั้งใจจะทำความสะอาดบ้านให้อยู่ในสภาพดีที่สุดก่อนที่เย่เฉินจะมาถึง และให้เจ้าหน้าที่ทุกคนออกไปเพื่อไม่ให้รบกวนเขา หลังจากเย่เฉินและสหายลงจากเรือแล้ว พวกเขาก็เลี่ยงธรรมเนียมของชาวนอร์ดิก และเดินทางออกจากโอซูโดยรถยนต์พร้อมกับเหล่าเชื้อพระวงศ์มุ่งหน้าตรงสู่อาร์กติก เดือนมีนาคมในยุโรปเหนือเริ่มอุ่นขึ้นแล้ว แม้รถจะแล่นขึ้นเหนืออุณหภูมิยังคงเย็นสบายไม่ร้อนจัดเกินไป กลางวันยาวนานกว่าครั้งที่แล้วที่ผมไปเยือนมาก ครั้งที่แล้วเริ่มมืดลงหลังเที่ยง แต่ครั้งนี้ขบวนรถแล่นไปจนถึงสี่โมงเย็น และเมื่อเราไปถึงวิลล่ารีสอร์ทหลวงในหลิงอีนอ ท้องฟ้าก็ยังคงสว่างไสว เย่เฉินเริ่มกังวลในสภาพอากาศแบบนี้ถึงแม้เราจะยังเห็นแสงเหนือได้ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนัก หลินหว่านเอ๋อดูเหมือนจะรู้ถึงความกังวลของเขา จึงกระซิบข้างๆว่า ท่านชายไม่ต้องห่วงถ้าเราเจอกับเขตแสงเหนือขนาดใหญ่ มันอาจทอดยาวได้หลายพันกิโลเมตร เราแค่ต้องไล่ตามให้ทันบางส่วนเพื่อยืนยันการคาดการณ์ก่อนหน้านี้ เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า ในเมื่อมาถึงแล้วเรามาใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดกันเถอะ คืนนี้รอดูกันมันน่าจะมืดแล้ว ขบวนรถมาถึงวิลล่ารีสอร์ทครึ่งทางขึ้นเขาก่อนมืด ตามคำสั่งของเฮเลนาเจ้าหน้าที่หลวงจึงนำทั้งสี่คนไปยังประตูคฤหาสน์พร้อมกล่าวด้วยความเคารพว่าท่านเย่สมเด็จพระราชินีทรงรับสั่งให้พวกเราทุกคนไม่ต้องรอเข้าไป กรุณาเข้าไปเอง เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าเป็นคำสั่งของเฮเลนา ทั้งสี่คนลงจากรถขบวนรถก็เริ่มถอยลงจากภูเขาทันที เฮเลนาได้รับรายงานจากผู้ใต้บังคับบัญชาจึงรีบออกจากคฤหาสน์เพื่อต้อนรับ วันนี้เฮเลนาสวมเสื้อคลุมขนสัตว์สีขาวบริสุทธิ์ยาวถึงเข่า เผยให้เห็นเรียวขาอันงดงามท่ามกลางอากาศเย็นเยือก เธอสวมรองเท้าบูทหิมะบุขนสีขาวสั้น เดินฝ่าหิมะหนาทึบอย่างมีความสุขเมื่อ ได้รับแจ้งล่วงหน้าเธอจึงไม่แปลกใจที่เห็นเย่เฉินกับหญิงสาวสวยสามคน และจำได้ทันทีว่าหญิงสาวที่สวยที่สุดคือคนที่มากับเย่เฉินเมื่อครั้งก่อน หญิงอีกสองคนก็งดงามเช่นกันมีเสน่ห์แบบตะวันออกอย่างชัดเจน แต่เฮเลนาสัมผัสได้ถึงความห่างเหินอันละเอียดอ่อนและเข้าถึงได้ยากจากหยุนหรูโกและซ่งหรูอวี เมื่อเห็นจักรพรรดินีผู้งดงามตระการตาวิ่งเข้ามาหา หยุนหรูโกและซ่งหรูอวีถึงกับตกตะลึง แต่ก็ไม่ได้ที่จะสบตากันในฐานะ ผู้หญิงพวกเธอจึงมองเห็นความสุขที่ซ่อนเร้นอยู่ในสีหน้าของเฮเลนาราวกับเด็กสาวที่กำลังตกหลุมรักครั้งแรก พวกเธอซึ่งปกติจะให้ความสนใจกับกิจการระหว่างประเทศ รู้ดีว่านี่คือราชินีแห่งนอส ผู้ซึ่งมีบทบาทและได้รับการยกย่องอย่างสูงในเวทีระหว่างประเทศเมื่อเร็วๆนี้เมื่อเห็นราชินีแห่งนอสวิ่งเข้าหาเย่เฉินด้วยความเคารพอย่างสูงราวกับเด็กสาว ทั้งสองถึงกับพูดไม่ออกด้วยความประหลาดใจ ในประเทศของตนในวังของตนเฮเลนาไม่สนใจมารยาทของราชวงศ์เลย เธอจึงมาหาเย่เฉินอย่างมีความสุข ก่อนที่เธอจะได้หายใจหายคอเธอมองไปที่เย่เฉินแล้วพูดเบาๆว่าท่านเย่ท่านคงเหนื่อยจากการเดินทางอันยาวนาน ซ่งหรูอวีถอนหายใจในใจ เอาเถอะพวกเรามีกันสี่คนแต่ในสายตาของราชินีนอสดูเหมือนจะมีแค่คุณเย่เท่านั้น ที่เหลือก็เหมือนอากาศ เฮเลนาสวมชุดคลุมสีขาวสง่างามผมสีทองยาวสลวยดวงตาสีฟ้าท่ามกลางบรรยากาศที่ปกคลุมไปด้วยหิมะทำให้เย่เฉินประหลาดใจเล็กน้อย ในฉากเทพนิยายนอสนี้เฮเลนากลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมได้อย่างลงตัว เสริมแต่งให้งดงามราวกับเจ้าหญิงที่หลุดออกมาจากเทพนิยาย ทว่าเขากลับตั้งสติได้อย่างรวดเร็วและกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าเฮเลนาคุณใจดีเกินไปแล้วเรารบกวนคุณมาตั้งนานคุณเลยต้องมาเตรียมตัวแต่เช้าฉันควรจะเป็นคนขอบคุณที่คุณลำบาก เฮเลนายิ้มหวาน คุณเย่เราไม่จำเป็นต้องทำพิธีการอะไรทั้งนั้น ตราบใดที่ฉันอยู่ที่นี่สแกนดิเนเวียคือบ้านหลังที่สองของคุณ การมาที่นี่ก็ให้ความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน นี่คือบ้านของคุณ เมื่อได้ยินเช่นนี้สตรีทั้งสามที่อยู่รอบๆเขาก็ตกตะลึงโอ้ พระเจ้าราชินีแห่งสแกนดิเนเวียช่างตรงไปตรงมาและไร้การยับยั้งชั่งใจเช่นนี้หรือ พระองค์แสดงอำนาจเหนือผู้อื่นหลังจากที่เพิ่งพบพวกเราเท่านั้นหรือ